หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูง จัดการเรียนการสอนระยะเวลา 2 ปี พร้อมพาคุณก้าวสู่สายอาชีพทันตกรรมอย่างมั่นใจ เรียนรู้สายสุขภาพเพื่อดูแลรอยยิ้มของสังคม ผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูง คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการรักษา เริ่มตั้งแต่การเตรียมและฆ่าเชื้อเครื่องมืออย่างถูกวิธี เรียนรู้การทำงานข้างเก้าอี้ เพื่อช่วยให้ทันตแพทย์รักษาคนไข้ได้อย่างสะดวกและปลอดภัย หลักสูตรจัดการเรียนการสอนครบ ตั้งแต่การใช้งาน บำรุงรักษา ไปจนถึงการจัดเก็บ และแจกจ่ายเครื่องมือที่ปราศจากเชื้อ ผู้ช่วยทันตแพทย์ยังมีบทบาทในการให้ความรู้พื้นฐานเรื่องสุขภาพช่องปากแก่ประชาชน หลักสูตรครอบคลุมหลากหลายสาขา ทั้งงานทั่วไปและงานเฉพาะทาง เช่น รากเทียม จัดฟัน ศัลยกรรม เรียนรู้จากห้องแลบทันสมัย ฝึกประสบการณ์ก่อนปฏิบัติงานจริงในคลินิก จัดการเรียนการสอนโดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมโดยตรง ใกล้ชิดทุกขั้นตอน หลักสูตรผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูง เรียน 2 ปี เรียนไว จบไว มีตำแหน่งงานรองรับเพียบ ผู้สำเร็จการศึกษา สามารถทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยทันตแพทย์ได้ ทั้งในโรงพยาบาลรัฐและเอกชน รวมไปถึงสถานบริการทันตกรรมทุกแห่ง หลักสูตร 2 ปี แตกต่างกับหลักสูตร 1 ปี ด้วยความเข้มข้นและความเชี่ยวชาญในงานทันตกรรมเฉพาะทาง รองรับการปฏิบัติงานที่ซับซ้อนอย่างแท้จริง ก้าวสู่การเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ระดับมืออาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงในสายงานทันตกรรมเฉพาะทาง